This is ราชดำเนิน
Introducing your referee in charge, Mr. Rapin Soblek. And now, introducing first, fighting out of the red corner, 19 years of age. She stands at 161 centimeters tall and weighs in at 112 pounds. She holds a record of 35 wins, 20 losses, and 5 draws, representing Bangkok, Thailand. Let's hear it for Saidania. And her opponent fighting out of the blue corner, 39 years of age. She stands at 165 centimeters tall and weighing in at 112 pounds. She holds a record of 16 wins, 5 losses, and 1 draw. Fighting out of Shanghai, China. Let's hear it for Xu Mei Mei.
เอาครับมาลุยกันครับคู่แรกของเราในค่ำคืนนี้ครับ คู่มวยหญิงครับ ยกแรกครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ20 ปีครับเต็มๆครับมีผลไหมครับคู่นี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ยืนเป็นมวยขวาเจอกับมวยซ้ายครับ มาดูครับ คุ้นเคยกับเวทีเป็นอย่างดีทั้งคู่ครับ แต่เนียนี่ทำให้กุ้ยช่ายสับสนไหม
นึกว่ายังไม่ได้ถอดมงคลนะ
<laughs>
แต่ว่ามันเป็นทรงผมของน้องไซดาเนียเขานะครับ อ่ะมวยหญิงนี่ชก2นาทีพัก2นาทีนี่ต้องออกกันเร็วหน่อยครับนี่ฮะผ่านไป30วิแล้วนะครับ อาวุธนี่อ่ะต้องเริ่มออกกันได้แล้วครับ
เป็นประเภทจังหวะฝีมือทั้งคู่ครับ จะเตะเสยยังครับ ซ้ายไปครับทางด้านชูเมเม่ ยังไงดีครับ จะต่อยก็ไม่โดนครับหมัดขวาเซดาเนีย
ก็พยายามจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับ นี่ครับอาวุธไม่ออกนี่แม่แพ้ยกแรกเดี๋ยวเครียดนะครับ ขยับเดินแล้วครับดึงแล้วนี่ครับแม่แข้งขวา ชูเมเม่ก็ดูต่อยด้วยความผ่อนคลายนะครับ ยกแรกนี่ยังไม่แรงโอ้นี่ครับโดนหมัดเลยครับแม่ โอ้โหประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยเนี่ยทีเดียวเนี่ยอาจจะหล่นได้เหมือนกัน
ซ้ายครับ พยายามจะออกเรื่อยๆอยู่เหมือนกันครับท่านนั้นชูเมเม่โอ้ยหมัดครับแม่ของเซดาเนียวันนี้เตรียมมาเลยครับหมัดขวาทีศอกกลับอีกทีครับอาจจะโดนคืนครับโดนคืนแล้วบวกมาครับ มารัวกันตอนนี้นี่เองครับ ดูมั่นใจครับตอนนั้นชูเมเม่แต่ก็ออกน้อยไปหน่อยครับ
แต่ก็คิดว่าหมัดของไซดาเนียเนี่ยน่าจะทนไหวครับ แต่ว่าแหมโดนบ่อยๆเนี่ยยกแรกจะเสร็จซะก่อนนะฮะ ขยับมาเนี่ยยังไม่ถึงนะครับแข้งซ้ายของซูเมเม่ เอาครับหวดล่างไปไซดาเนีย ดูใช้ความเร็วหมัดแม่ไม่ถึงครับขวาตรง
ขยับเดินครับซ้ายดักไว้ก่อนครับไซดาเนีย ยังไงดีครับช่วงท้ายครับ ซ้ายครับแล้วก็หมดยกแรกครับ มั่นใจครับชูไม้ชูมือครับ
โอ้โหเนี่ยก็โดนกระตุ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าออกน้อยไปหน่อย แต่ว่าไซดาเนียก็มีความแม่นครับส่วนซูเมเม่เนี่ย ยังไม่ได้กดดันไซดาเนียเท่าไหร่เลยนะครับในยกแรก
ดูครับไฮไลท์ครับจังหวะต่อยขวาเตะขวาครับซ้ายดึงหลบได้แล้วก็ลงโทษครับสถานเบา นี่ครับหมัดขวาของไซดาเนียครับดึงแล้วก็ต่อยคืนครับศอกกลับเนี่ยจะเจอรัวชุดนี้นี่ก็ โดนเหมือนกันครับไซดาเนีย เตะซ้ายหลุดครับแล้วก็ถีบสกัดไว้ครับแต่โดนหมัดขวาครับเต็มๆ ดูครับง้างแล้วก็ปังเข้าไปครับดึงหลบได้ครับ นี่มีสงครามประสาท เอาครับลุยกันต่อครับ อ่านเป็นราชดำเนินเวอร์ซีรีส์ครับ ยก2ครับคู่แรกของเราครับ มาดูกันครับ ซ้ายไปครับซ้ายคืนครับแต้มยกแรกนี่เป็นของไซดาเนียก่อนครับเสียงกำลัง3เสียงครับโอ้ยศอกกลับครับ โดนนับเลยครับ โอ้โหยังไงครับนี่ครับยางกันฟันนี่หลุดเลยครับ เอาครับยังไหวครับยังไหวครับ เอาครับ ชักจะแย่ครับโอ้โห
โอ้ดูอาวุธที่เข้าบอลในแต่ละจุดในยกที่แล้วนะครับต่อยเข้าศีรษะเนี่ย7-4ครับได้แต้มไปครับส่วนอาวุธอื่นๆก็ถือว่าใกล้เคียงครับมีเตะขาของซูเมเม่ที่ ดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่โดนนับไปแล้วครับ โอ้เจอลูกศอกกลับเข้าไปนะครับ โอ้โหเสียหลักล้มลงไปอีกครับซูเมเม่ โอ้ต้องพยายามที่จะฮึดแล้วก็อัปเกรดตัวเองแล้วล่ะครับ โอ้เอาช้ากว่าครับแข้งซ้ายไปมั่นใจแล้วนะครับแบบนี้นี่ไซดาเนียถือว่าต่อยกดดันน้อยกว่าแล้วครับแม่แต่ยังไม่แน่ครับเดินเข้าหาแล้วซูเมเม่แม่มาอีกแล้วครับหมัดขว้างจากนาราย
ดูนี่ครับผ่อนคลายกว่าเดิมเยอะเลยครับพอได้นับครับ ไซดาเนียครับซูเมเม่เองนี่ จากออกน้อยยกที่แล้วยกนี้นี่กลายเป็นว่าเกมนี่เปลี่ยนไปเลยครับ ยังไงดีครับ ขยับเดินหน่อยครับ เตะไปเกี่ยวแล้วก็หวดคืนมาครับ จะเข้าไม่ถึงตัวครับ คงต้องลงทุนแล้วแหละครับซูเมเม่ครับโอ้ยหมุนมาโดนอีกครับ หมุนมาเนี่ยเข้าร่องพอดีครับ โอ้จังหวะไปเจอ ไซดาเนียหมุนเข้าไปครับ
โอ้โหเต็มๆเลยนะครับ เป็นจังหวะที่เข้ามวยหลวมของซูเมเม่นะครับไฟนี้ โอ้ดูแล้วนี่จับจังหวะยังไม่ได้เลยครับ มาครับไซดาเนียถีบไว้ ยกนี้นี่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่18รวมกับยกที่แล้วอีก19นะครับห่างเยอะเลยครับ หมัดหมุนนี่มาอีกแล้วครับขว้างจากนารายณ์แล้วก็หมดยกที่2ครับโอ้โห โดนเข้าไปครับ1นับ ไซดาเนียเนี่ยดูจะชกง่ายเลยนะครับแบบนี้ ที่มุมเนี่ยก็ผ่อนคลายครับ ไม่เครียดแล้ว โอ้ส่วนมุมน้ำเงินนี่อาจจะต้องให้เดินติดๆครับ
ดูครับนี่ครับช็อตนี้เลยครับ แล้วยางกันฟันนี่หลุดเลยครับโดนถีบล้มไปอีกครับ อีกทีหนึ่งนี่ ติดครับแต่โดนครับนี่ครับมาอีกทีครับ พยายามจะต่อยคือแต่มันหลุดมันหลวมไปหมดแล้วครับดูช็อตที่ได้นับครับ นี่ครับเหวี่ยงครับโอ้นี่ครับ หมัดซ้ายครับ จะหมุนคืนครับเจอหมุนกลับนี่ครับ โอ้ยเต็มเต็มครับ ลุยกันต่อครับRWS Rajadamnern World Series ครับ2 ยกผ่านครับมีจังหวะนับครับยกที่ผ่านมาครับ เป็นไซดาเนียครับได้นับไปครับ เอาครับสถานการณ์ตกเป็นรองเยอะมากๆครับชูเมเม่ครับ นี่ครับ10-8ครับคะแนนรวมนี่ทั้งหมดนี่ต้องบอกว่าห่างกัน3 แต้มแล้วครับ2 นับนี่ได้แค่เสมอครับ ถ้าจะพลิกชนะนี่ต้องน็อกเลยครับโอ้แต่ดูแล้วก็ยังไม่ได้เดินเร่งอะไรยังไงเท่าไหร่ด้วยครับกลายเป็นไซดาเนียที่เดินสวนขึ้นมาครับ ดูครับวันนี้นี่ดูติดเล่นแล้วก็หลุดหลวมไม่หมดครับทางนั้นชูเมเม่
จังหวะจะเข้ามาค่อนข้างหลวมครับนี่ครับหมัดไปอีกแล้ว ยกนี้นี่ต้องไม่คิดเยอะแล้วนะครับคือต้องเดินให้ติดอย่างเดียวครับแล้วก็ต่อยหมัด โอ้เสียหลักกันไปเล็กน้อยครับขึ้นมาสู้กันใหม่ครับ ชูเบเม่ขยับเข้าหาครับนำด้วยแข้งซ้าย โยกเข้าไปครับ ไม่ปกตินี่เธอจะต่อยได้ดุดันมากนะครับสาวจีน แต่วันนี้นี่โอ้เจอความเร็วครับของไซดาเนียเข้าไปเนี่ยโอ้จับทางไม่ได้เลยครับ นี่ครับวงในก็แม่ กรรมการแยกไป
ซ้ายไปครับขยับเตะคืนครับ ตอนนี้นี่ลุกไล่เลยครับทางนั้นไซดาเนียครับ ขยับเตะมายกบังก่อนขวาคืนไปครับ ขวาอีกทีครับ ประสานแข้งกันครับ โอ้นี้นี่ดู ต้องบอกว่าชกผิดจากฟอร์มที่ผ่านๆมาเยอะมากครับชูเมเม่ครับ เหมือนแก้ไม่ตกครับแล้วก็เข้าไปโดนอีกครับโอ้โหนี่ครับ ต้องบอกว่าคือ ไม่แก้เลยดีกว่าครับไม่ใช่ว่าแก้ไม่ตกครับ
โอ้เจอลูกนี้เข้าไปนี่เรียกว่าเสียงดังฟังชัดนะครับแฟนมวยในสนามนี่โอ้โหคางฮือครับเมื่อสักครู่ โดนเข้าบริเวณ หลังมือครับเต็มๆครับแล้วก็แหมเสียงนี่สนั่นครับ ช่วงปลายยกแล้วนะครับ กำลังจะจบการแข่งขันครับคู่นี้ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหไซดาเนียก็มั่นใจเลยครับ โอ้ซูเมเม่นี่เรียกว่าตั้งกระบวนไม่ติดครับ ตั้งเกมตัวเองไม่ได้ครับโอ้โห นี่ครับขึ้นเชือกนี่ยังต่อยได้อีก3ยกนะฮะแบบนี้
แรงยังเหลือนะ นี่ครับก็มั่นใจเลยครับ ส่วนนี้ครับก็ปลอบใจกันไปครับเต็มที่แล้วครับ วันนี้ดูผิดฟอร์มมาเยอะมากครับ ดูครับจังหวะจะเตะเจอถีบล้มลงไปครับ หมัดขวาครับ แล้วก็หมุนครับช็อตที่ได้นับครับ จะหมุนไปเจอหมุนคืนครับ แล้วก็นี่ครับอีกทีครับยกมาจากคู่นี้เลยครับ จังหวะนี่ครับหมุนนี่ครับฟาดท่อนแขนไปครับ หมัดซ้ายครับ หมุนไปครับเจอหมุนคืนครับ นี่ครับเต็มๆครับ แล้วก็ยกสุดท้ายครับอันนี้บริเวณ เหมือนเตะก้านคอนะหรือเข้าคอ
เดี๋ยวมาดูการชูมือเป็นทางการกันครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard.
คู่แรกเนี่ยจบ แบบครบยกนะครับ 3 ยก หลังจากจบคู่นี้นี่มวยชายล้วนๆครับ มีหลายชาติหลากหลายคู่มันๆคะแนนนี่ 30
All three judges score this bout 30 to 26.
26 นะครับ3ท่านเลย
Unanimous decision.
คะแนนนี่ขาดลอยครับ ชูมือไปที่มุมแดงครับ ไซดาเนียลูกทรายกองดินก็ชนะคะแนนซูเมเม่ไปได้ครับขาดลอย 30-26 ทั้ง 3 เสียง โอ้นี่อุ้มเลยครับอายุนี่ห่างกัน 20 ปีนะครับเป็นแม่เป็นลูกกันได้ครับ แต่ว่าบนเวทีนี่ไม่มีพรมแดนอยู่แล้วครับ ต่อยกันดูเดือด